สวัสดีเช้าวันฝนตกนะครับ ตัวนี้ FF ครับที่ย้ายมาถึงร้านแล้วครับ สวยครับ เครื่องดีด้วย เครื่อง EH 700 เครื่องน่าจะอยู่ประมาณ 80% ขึ้น ติดง่ายครับ ให้เขาทำแล้วเครื่องติดแล้วครับ เนี่ย ชัสซีใหญ่ใหญ่มากครับชัสซี ดูชัสซีครับ ใหญ่สุดๆครับและชัสซีก็ประมาณหน้า 10 หน้า 10 หน้า 10 ครับ 12 ประมาณนี้เนี่ยครับ6ล้อ FF คันนี้ ก็น่าจะพร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวไล่ระบบนิดหน่อย อีก 2 คันอยู่ข้างหลังนะครับ ในรถเดียวกัน 3 คันครับอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวดู FF คันนี้ก่อน นี่ครับ สวยครับชัดซีสวยด้วย ใหญ่ครับ ใหญ่มาก เป็นหัวแคปครับ เทหัวได้ดัมหัวได้ครับ ภายในหัวปรับปรุงนิดหน่อยครับ น่าจะโอเคครับ เนี่ยครับ ภายในหัวก็สวยนะครับ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ครับ สวยครับ ถือว่าสวยเลยแหละ FF ครับตัวนี้ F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  สวยๆเลยฮะ นี่เดี๋ยว นี่ครับ ครับสวยครับชัสซี FF เลยนะครับเดี๋ยวไปดูอีก 2 คันข้างหลังนะครับทำเครื่องติดเรียบร้อยนะครับ เครื่องดีทุกคันเลยครับ นี่เดี๋ยวอยู่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวเดินไปดูกัน เครื่องอยู่ข้างหลัง อีก2คันอยู่ข้างหลังครับ ก็คันหนึ่งเป็น FB ครับผม FB สวยๆครับ เครื่อง WO 4D ฮะ ครับเนี่ยครับคันนึงอยู่ในโรงรถ ติดแล้วทำงานแล้วนะครับคันนี้ติดได้แล้วสวยครับ คันนี้เครื่อง FB นะครับ เครื่องติดแล้วครับ กระบะสวยครับ หัวก็สวยด้วย หัวสวยครับคันนี้ เทหัวเช็คเครื่องแล้วครับ คันนี้สวยครับ นี่ FB2W EA ครับผม นี่ครับ สวยครับคันนี้ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างใหญ่นะครับ ออก F Isuzu คันนี้พร้อมใช้งานเลยฮะ นี่แล้วก็อีกคันนึงครับ ตัวนี้เป็น115เป็นรถโดยสารครับ เครื่องก็ดี เครื่องดีครับ เครื่องดีทุกคันเลย เนี่ยครับรถเนี้ย นี่กำลังจะไล่ประกอบครับ คันนี้สวยครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ถ้าสนใจติดต่อผมมานะครับ วุฒิชัย อะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 087-9519226 ครับ ขอบพระคุณครับผม